แม่นพ่อใหญ่สมพงษ์แล้วว่าสิให้15งวด
เพิ่นสิให้15งวด โอ้รอติดตามกันนะครับ ไงแม่นบ่
แม่นจ้า
เพิ่นสิให้15งวดเด้
จ้า
โอ้ ถึงแล้วจักงวดก็
ถึกแล้วห้า
ถึงแล้ว5
จ้า
ยังอีก10
ยังอีก10
โอ้รวยแท้เฮาว่าที่นี่15งวดพี่น้องรอติดตามกันนะครับ ฮะ
ทุ่มเข้าไปทุ่มเข้าไป
ทุ่มเล่นมานะ
แม่นทำมีโอกาสลง
ว่ามัน77
แท้ พ่อสมพงษ์ สวัสดีครับ เฮ็ดหยังอยู่ทั้งอยู่สูงแท้น่ะ ว่าอยู่สูงแท้ว่าย่านตกว่ะ พี่น้องไม่ให้ถามหลายเด้นี่ ถือหลายว่าก็500คน500นั่นไหม17ตัวเดียวโคโลแล้วว่ะ <laughs> มาลงมาลงมาหาพี่หาน้องไงเร็วเร็ว ลงมาลงมาเฮ็ดเถียงนาติ
อยากได้หลายยงงบประมาณบ่ถึง
โอ้ลงมาลงมาลงมาถามคุยน้ำพี่น้ำน้องกันนี่แม่
บ่ซื้อ
แม่ ถือน้ำเล้าวะนี่
บ่ซื้อน้ำเพิ่น
บ่ซื้อน้ำเพิ่น เอ้า
เราก็บอกก็นี่ล่ะเมื่อวานนะ
เราก็บอกอยู่ติ
บอก
บอกตัวไหน
บอก17แล้วว่าเขาว่า7ตีได้บ่มานั่น
บอก17ตัวเดียวนี่นะ
บอก17แต่ว่าเขาว่า77หูข่อยนั่น
เอ้าเจ้าหลงหูแวหูบ่ได้เงินตัวนั้นน่ะ เนาะแม่เนาะหูบ่ได้เงินตัวนี้
แล้วก็ว่า17อยู่
ติ เราบอก17เบิดบ้านเบิดเมืองแน่เนาะ
บอก
เอ้ยบอกทั่วโลกเลย17นี่เรา17ตัวเดียวเราว่า
สร้างน้ำกันนี่ก็บอกเบิดถึงว่านี่น้ำกันนั่นล่ะ สร้างน้ำกันจะได้ถืออยู่เดี๋ยวนี้บ่เอา
ว่าเอาเพียเดี๋ยวนี้ กินบ่หายแล้ว
ถือบ่พ่อถือน้ำเราบ่ถือน้ำพ่อสมพงษ์บ่
ถึงน้ำกันเท่านึงอยู่ตัว
แต่
เรียนงานกันเท่าละว่ากัน
เราก็ว่าถือเลขหลายว่าจะว่าคนชาวบ้านว่าเป็นปอบนะ
82ล่ะ
ฮะเราว่าถือเลขหลายว่าเป็นปอบนะคนว่า ถือแต่พูดเดียวนะ ถือแต่พูดเดียวแท้นะ เป็นปอบเด้อพะนะ เออ
แล้วสิขอ15งวดพุ่นน่ะ
เท่านั้นนะ
คันลูกชายมาบอกคักๆทุกหัน
ขอ15งวด
เราจะขอ15งวดอ๋อเดี๋ยวรอก่อนให้เราเข่ายาก่อน ให้เราเข่ายาก่อนนี่ นั่นบ่แม่ได้จากบาทน้ำเจ้า
บ่ถึกจักบาท
โอ้ย
ว่าน่าอยู่ทางไหนก่อนเนี่ย
บอกกันคักบอกกันแน่17นั่นน่ะ
แล้วก็บอกตัวเดียว
ครับ
จังไหนจะ
17 17ตัวเดียว
เอ้ยบ่ได้
ทำ
ฮ้อนตัว
ถอดหมวกออกแน่ให้เพิ่นเห็นนะ
ประเทศสุรินทร์ฮ้อนแล้วประเทศนี้แห้งฮ้อนกว่าประเทศสุรินทร์อยู่นี่ เป็นจังไดพี่น้องก็ให้ถามข่าวถามข่าวข้างแน่สิ
เอานั่งนี่เจ้าว่าเจ้าสิยืน
เราเว้าคอยเนี่ยจักหน่อยเด้
แล้วแนวทางของพองวดที่ผ่านมานี่เป็นแนวทางเด็กหน่อยมาบอกพ่อหรือจังไดแบบใดพี่น้อง FC หลายท่านเพิ่นเข้ามาใหม่เพิ่น อยากถามนะครับ
เป็นทรงนั่นล่ะ
แม่นเรื่อง
หางเดียวเม็ดเดียวเลยนี่
หางเดียว
งวดที่ได้ทายทำพ่อสมพงษ์งวดแรกนี่ คือ
สาม
ผีเด็กน้อยนี่มาบอกเป็นครั้งที่สอง แม่นบ่ มาบอกครั้งที่สองแต่ว่า
ห้างวดนี่แหละ
แต่ว่าถือติดต่อกันมาแล้วนี่
ห้างวด
ห้างวด17บังหันเนาะ เอาคือลมๆแห้งๆละบาดนี้
เอาแล้วพ่อเราของงวดวันที่16สิฮอดสิถึงนี่พ่อมีแนวทางให้พี่น้อง FC ไปครับเพราะว่ามื้อนี้ก็มาถ่ายทำมื้อนี้ก็วันที่เท่าใดวันที่3
วันที่3
วันที่3เนาะ ครับ
FC ให้ตามหลายก็เลยมาก่อน
มันจ่อๆพุ่นแล้วต้องสิได้คุยกัน
จ่อส่ำใดล่ะ
แล้ววันที่9ที่10พุ่นล่ะ
มื้อประมาณวันที่8วันที่9ที่10
ตามปกติที่มาหา
อ๋อคันสิว่าเอาให้แบบชิวๆเลยนะ
พุ่นแล้ว ต้นมาก มาหาพอแต่ยามวันที่9ที่10
คนผู้เด็กน้อยผีที่ผู้เด็กน้อยที่เคยมาบอกน่ะ
โอ้
แม่น
ครับมาประมาณวันที่9ที่10เอาล่ะพี่น้อง FC เพิ่นก็จะได้ถาตัวสวัสดี
หาแล้วล่ะ
เอา
คันอยากได้ของดีก็ต้องหา
ครับอยากได้ของดีก็ต้องทา
เออ
พ่อ ขอถามนิดนึงครับผมที่ว่าเด็กน้อยมาเข้าฝันนั่นเป็นลูกเป็นหลานของพ่อสมพงษ์บ่ครับ
บ่ จักมาแต่ไส
บ่ฮู้จัก
มีแต่ ว่ามื้อนั้นก็ว่าถือมันเล่นน้ำ ครับ อยู่บ้านใดล่ะว่าซั่นก็บ้านเลขที่17เด้อพ่อใหญ่ว่าซั่นว่า
ในความฝันน่ะ
เออบัดที่กลับไปก็ยัง ว่าอย่าลืมเด้อล่ะ17ว่าซั่น
ก็เลย
ก็เท่านั้นแหละ
ตรงโตเลย
ไปดอกว่าซั่น พุ่นละมื้อหลังสิมา อีกดอกพ่อว่าซั่นก็เลยว่าสิมาว่าสิเฮ็ดศาลพระภูมิ
งวดวันที่16สิฮอดนี่ถ้าเกิดเพิ่นมาบอกอีกถึงว่าสิจังใดก็สิเฮ็ดศาลพระภูมิให้
เออไปใส่บาตรให้มื้อเช้านี่ก็
เฮ็ดศาลพระภูมิ
ซื้อศาลพระภูมิว่ามายกไว้หน้าบ้าน
สิมาซื้อมื้อใดก็พอพาลูกพาหลานได้สิได้พาพี่น้อง FC พาผู้ใดเพิ่นอยากอันนี้อยากสิมาเมืองนำประมาณวันที่เท่าใด สิเอาวันที่8ที่9พุ่นติมื้อเพิ่นสิบอก
พุ่นละ ก็ หามื้อดีเพิ่นไว้นะ
ลองถามพี่ถามน้อง FC เบิ่งนี่งวดที่ผ่านมาได้น้ำถูกน้ำพ่อบ่ถ้าอยากร่วมทำบุญซื้อศาลพระภูมิก็ สามารถติดต่อไปทางไหนได้นี่
ติดต่อไปทางใด
ได้เพราะทั้งพอแล้วบ่
ต่อพ่อสมพงษ์เลย
ท่านโดยตรงเลยแหละ
เอาเราก็คือว่าวันที่8เนาะพ่อเนาะเพราะว่าอันเด็กผีเด็กน้อยเพิ่นสิมาอีกเทื่อนึงค่อยมันสิคิว
แม่น
ก็คือว่าต้องให้พี่น้องรออย่างเดียว
ลมแห้งตรง
เพิ่น ว่ามาในฝันว่าคุยกันกับมันน้องว่าที่9ที่10ผมยังมันเรียนน้ำคู่มือ
ไม่ต้องบอกเลยแต่ มันที่น้ำที่9วันที่10นี่แหละ
บ่เข้าอีกเลยติ
จังแล้ว
จักแล้ว
อันเด็กน้อยนี่สิมาเข้าฝันวันที่9วันที่10นัดกันไว้เป็นนั่นติละพ่อ
นัดกันไว้
นัดกับเด็กน้อยไว้นะ วันที่9วันที่10
เพิ่นว่าสิมาหา
ก็แสดงว่าก็ใช่พี่น้องเฮา FC ผู้ใดที่เพิ่นติดตามอยู่ในเห็นคลิปก่อนเนาะก็อาจจะได้รอนะครับ FC ทุกท่านก็คงจะได้รอกันในวันที่ประมาณวันที่เท่าไหร่ก็พอเอาชัวร์ๆแน่เพื่อพี่น้อง FC ผู้ละคนเพิ่นสิชาร์จแบตถ่านี่ไหมครับชาร์จแบตไปถ่าเมืองพ่อนี่
ที่10ละ
วันที่
วันที่10
10รัฐบาลประกาศผลวันที่16ท่านอยู่หรอกเนาะ เอาค่าผู้ใดละคนเพิ่นไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นแนวทางเด้อพี่น้องนะครับ เอาถามซื้อตรงๆพ่อนี่พ่อซื้อหยังนี่ผมจะได้ถามถึงพี่น้อง FC เพิ่นละคนเพิ่นก็งงนำ
ใหญ่สมพงษ์
พ่อใหญ่สมพงษ์ ไปถามในบ้านเกิดว่าพ่อใหญ่หยังก็
พญาเหียน
พ่อใหญ่เฮียน
ซื้อเล่นเล่นเนาะ
โอ้ยผมนำหาว่ากัน
จำพ่อถามหาพ่อใหญ่สมพงษ์
แล่นหานี่จักหลายรอบไปเด้
ถามพ่อใหญ่สมพงษ์พ่อใหญ่สมพงษ์ไหนเพิ่นถามเนาะโอ้สมพงษ์ไหนเนาะผู้ในบ้านเพิ่นก็ถาม
ในบ้านบุนี่เขาฮู้แหละ
ครับ
แต่ว่าที่ฮู้แต่ส่วนน้อย
เพิ่นฮู้แต่ซื้อเล่นเนาะ
ในบัตรประชาชนตัวสวัสดิ์
บัตรประชาชน
ผู้ตะนายตัวนี้ตัวในอำเภอตัวนี้ตัวในหมู่ที่ว่าการตัวนี้
เด้อพี่น้อง
แสดงว่าพี่น้อง FC ก็รอเด้อนะครับรอวันที่9นะครับผมนะครับวันที่9
9หรือ10
9 10นี่ละประมาณนี้ละ
ประมาณนี้แหละเนาะ
ครับเพื่อเราเทียเกิดมีเปลี่ยนแปลงเนาะและเทียเพิ่นอาจจะเอามือดีเก่าดีและเทียจะเป็น10ก็ได้
เพราะว่าไปหาพ่อสมพงษ์อยู่บ้านแล้วบ่เห็นก็ต้องมาหม่องนี้เนาะวันที่10หรือว่าสิอยู่
โอ้ยไปอยู่บ้านเพิ่นพุ่นละอันนี้มาเฮ็ดอันนี้ซอย
อันนี้มันไม่ซอย
อันนี้เพิ่นมาเฮ็ดอันนี้
มาเฮ็ดซอยน้อง
เอาแต่เกิดพี่น้องงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC เพิ่นได้ส่งได้ใส่นำเฮ็ดจังได๋สิได้ถ้าพี่น้องเพิ่นถามว่าเอ้าแอดมินคือบ่ถามอันนี้แหน่ค่าได้นี่ก็ได้สมุดปากกาค่าได้อยู่ก็ค่า
ค่าน้ำมันน้ำซาเรา
น้ำมันน้ำซ่าสินะครับเฮาสิติดต่อกันจังไดครับ
ต่อจังได๋ล่ะติดต่อทางโทรศัพท์
ติดต่อทางโทรศัพท์ นะครับพี่น้องเดี๋ยวจะค่อยว่ากันอีกหนึ่งเด้อนะจะได้ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเมืองสลับพ่อสมพงษ์นะครับงวดวันที่
16
16
นะครับพฤษภาจะได้กับเป็นแนวทาง
บอกว่าได้ดอกเลยจ่อๆก่อน
อืม
รอมือจังสิบอกได้
ฝันกังควายสีว่าสีคิวสียูสีแบบใดเนาะครับจะได้กับเป็นแนวทางเด้อครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับสำหรับ FC ท่านใดที่เข้ามาครั้งแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับเดี๋ยวเรามาถามให้ทีมงานเราจะมาตามให้ในพ่อสมพงษ์ในงวดวันที่16นะครับอีกเทื่อนึงนะครับเพราะว่ามันกับปี
ว่าถ้าเกิดว่าสัมผัสกันอีกได้สัมผัสกันอีกก็
เดี๋ยวสู้ชิงกันอีกจักหน่อยก่อน
ยอกเล่นกันร้านเพิ่นน้อย
ร้านนี่โดยถามเข้าความถามแทบพี่น้อง FC นะครับพ่อร้านนี่เป็นร้านที่เพิ่นหมดไปแล้ว หรือว่าเป็นร้านที่ในลักษณะแบบใดครับ ในความฝันนะครับ
หมดไปแล้ว
ร้านที่เป็นร้านเฮานี่แหละ
แล้วบ่
แต่เป็นร้านคนอื่น ลูกหลาน
บ่แม่นลูกหลานบ่แม่นหยัง
เราบ่ฮู้จักเลย
บ่ฮู้
เราว่า
จัก
อ๋อ
บ่จะบ่บอกฮอดคือ
แต่เพิ่นมาอยู่มาเข้ามาฝัน
แต่ว่า มาหา
ครับ
หาเที่ยนี่
คือว่าแม่มันมาจะให้ฮอด15งวด
แม่น
โอ้เหลืออีก10งวดได้แล้วหาแล้ว
ได้แล้วหา
ได้แล้วหาเหลืออีก10งวด
อีก10งวด
อันนี้บ่ตัวบ่หยังว่าผมสิมาเล่นนำกัน15เที่ย
โอ้สิมาเล่นนำจัก15เทื่อ
เออจักก็สิตัวที่อยากอยู่ก็บ่ทันแน่ใจ
ครับ
จอดมือจังสิฮู้
ครับ สิให้ฮอด15งวดนะครับ ได้แล้ว15งวด กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับเด้อสำหรับพ่อสมพงษ์นะครับ คนฝันแม่นครับวันนี้พระท่านมีแนวทางท่านได้ฝัน
ซื้อไว้ตั้งแต่มือนั่นแหล้ว
บ่
เออแต่มือเขาไปบ้าน
โอ้แต่มือมาไทยทำเดี๋ยวเรียก
17นี่นะ
17ตัวเดียว
เอามันอยู่ตัว
โทรศัพท์อยู่นี่นี่น้อยโทรศัพท์ให้เพิ่นออกแล้ว17
เต้นเพิ่นติโฮ้อะไรจ้ะ
อ๋อมันต่อกันมาหลายงวดแล้วมันบ่จากที่จับที่
ก็เป็นสะพานบุญพอเพื่อพี่น้องบางคนคนกับอันนี้
มันบ่แพงเด้อ